สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูเคทอีกแล้วนะคะ ใครอยากรู้เรื่องเบอร์โทรนะคะ วันนี้เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ วันนี้ครูเคทเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้ามาสอบถามเรื่องเบอร์โทรเรื่องตัวเลขได้เลยนะคะ เออก่อนอื่นนะคะ ลืมใส่ไมค์อีกแล้วนะคะทุกคน โอ้โหครูเคท อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดี TikTok ด้วยนะคะ โอ้โห กล้อง TikTok สวยมากๆเลยนะคะ โอ้ TikTok เข้ามา หกพัน คนแล้วนะคะ เร็วมากๆเลย เดี๋ยวรอ Facebook นิดนึงนะคะ อ่ะเดี๋ยว test ไมค์ก่อนนะคะ ไม่รู้ไมค์ใช้ได้หรือเปล่านะคะ อ่า สายไมค์ยาวเหยียด ถ่านหมดหรือยังเนี่ย ไม่มีโทรศัพท์เช็ค ฮัลโหล ฮัลโหล ทุกคน ครึ่งชั่วโมงวันนี้ ใครอยากรู้เรื่องเบอร์โทร ใครอยากรู้เรื่องตัวเลขนะคะ มาทักทายถามครูเคทกันได้เลยนะคะ ทุกคน ด่วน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 เลยนะคะ ด่วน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 เลย อ่า ตอนนี้นะคะ เราก็มาพูดคุยกับ TikTok ก่อนนะคะ TikTok เอ่อ ฝากติดตามครูเคทด้วยนะคะ ที่เพจครูเคทชีวิตเสกได้ด้วยตัวเลขนะคะ ใครอยากรู้เรื่องตัวเลข ใช้พลังตัวเลขนำทางในชีวิตนะคะ มาติดตามครูเคทได้เลยนะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเสียงไมค์ชัดหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ครูเคทก็ไลฟ์สดที่เพจครูเคทชีวิตเสกได้นะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ ระหว่างนี้เราก็ test เสียง test ไมค์ test ภาพกันก่อนนะคะ เมื่อวานนี้คือเข้ามาไลฟ์แล้วนะคะ ไม่ใช่เมื่อวาน เมื่อวันจันทร์ เออ วันอังคารนะคะ ทุกคน วันอังคารเข้ามาไลฟ์แล้วแบบว่า Facebook เข้าไม่ได้นะคะ เหมือนกับ เหมือนสัญญาณมันล่มอ่ะ เหมือน เหมือน Facebook มันล่มหรือไงไม่รู้ว่าครูเคทไลฟ์ไม่ได้เลยนะคะ หมุนติ้วเลย อ่ะ ไม่รู้ว่าเสียงได้หรือเปล่านะคะ ใครเข้ามาแล้ว ทักทายครูเคทด้วยนะคะ ว่าได้ยินหรือเปล่านะคะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราก็ระหว่างนี้นะคะ เราก็ช่วยกันกดแชร์กันออกไปก่อนนะคะ เดี๋ยวครูเคทจะเล่าเรื่อง อ่า ครูเคทจะเล่าเรื่อง แชร์ไปยังได้ยินไหมเดี๋ยวครูเคทขอเสียง เช็คเสียง ครูเคทจะเล่าเรื่อง แชร์ไปยังได้ยินไหมเดี๋ยวครูเคทขอเสียง อ่าได้นะคะทุกคนโอเค ตอนนี้ไม่เห็นคอมเมนต์ใดๆเลยนะคะ อ่าได้แล้วเช็คได้เสียงได้นะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ครูเคทขอ test หน่อยว่า ครูเคทต้องเช็คด้วยตัวเองนะคะ ไม่รู้ว่า มัน อ่ะ อ่ะโอเคได้ยินนะคะได้ยิน แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนขอเวลาหนึ่งนาที ใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ออกไปด่วนด่วนด่วนเลยนะคะ ครูเคทขอแชร์ก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้ Facebook ก็ปิดกั้นหนักมากเลยนะคะ ระหว่างนี้นะคะ เราขอแชร์ก่อนนะคะทุกคน สนุกสนานกับการแชร์นะคะตอนนี้ <laughs> โอ้ย Facebook เกิดอะไรขึ้น โอ้โห เราไปไลฟ์ที่ TikTok ช่องทางเดียวกันก่อนไหม TikTok คนดูเยอะมากเลย Facebook เป็นอะไรเนี่ย อ้าววันนี้นะคะ ใครเข้ามาดูที่ Facebook แล้วนะคะ ฝากกด กดเลขอะไรดี อ่ะเลขหนึ่งนะคะ ใครที่ดูผ่านทาง Facebook นะคะ ทักทายครูเคทมาโดยการกดเลขหนึ่งนะคะ รวมพลังเลขหนึ่งกันดีกว่านะคะ พลังของเลขหนึ่งนะคะ แสงสว่างแห่งชีวิตนะคะ เราจะใช้เลขหนึ่งนำทางในชีวิตนะคะ วันนี้เดี๋ยวครูเคทจะเล่าถึงเมื่อวานนะคะ มี มีจะเรียกว่าเป็นลูกค้าหรือเป็นใครดีนะคะ มาปรึกษาครูเคทเรื่องเบอร์โทรนะคะ ใครอยากรู้นะคะ กดหนึ่งเลยนะ วันนี้และพิเศษสุดๆเลย ใครอยากรู้เรื่องเบอร์โทรนะคะ อยากรู้เรื่องตัวเลขอะไรนะคะ พิมพ์ถามครูเคทได้เลยนะคะ อยากดูเบอร์โทรพิมพ์ได้เลยนะคะ วันนี้ครูเคทเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ถามครูเคทแล้วนะคะ ทุกคนก็พิมพ์ถามได้เลยนะคะ และพิเศษที่สุด เดี๋ยววันนี้ครูเคทจะเล่าถึงนะคะ เมื่อวันนี้ เออ เมื่อวาน เมื่อวาน มี บริษัทบริษัทหนึ่งนะคะพนักงานบริษัทบริษัทหนึ่งบริษัทชื่อดังนะคะเป็นเป็นผู้จัดการบริษัทเลยนะคะบริษัทชื่อดังอ่าเป็นบริษัทค่ายมือถือเลยนะคะทุกคนอ่า ค่ายมือถือเรามีสีฟ้าสีเขียวสีแดงนะคะอ่าก็มีพนักงานที่แบบว่าเป็นระดับผู้จัดการนะคะโทรมาหาครูเคท ปรึกษาเรื่องเบอร์โทรนะคะโอ้ทำขายซิมนะคะทำขายซิมเป็นถึงผู้จัดการนะคะยังมาปรึกษาขอเปลี่ยนเบอร์โทรกับครูเคทนะคะเดี๋ยวครูเคทจะเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่า เออเขาขายเขาขายซิมเขาขายเบอร์มือถือเบอร์โทรศัพท์เนี่ย เขานะคะใช้กลุ่มตัวเลขเบอร์มงคลแต่ทำไมชีวิตของเขามัน เอ่อถึงยังไม่ส่งผลที่ดีขึ้นในชีวิตนะคะครูเคทดูแล้วเนี่ยเบอร์โทรของเขานะคะเป็นกลุ่มตัวเลขเบอร์มงคลทั้งหมดเลยนะคะแต่มันมีเหตุผลนะคะมีสาเหตุอะไรที่ทำให้ชีวิตของเขาไม่ดีขึ้นนะคะเดี๋ยวครูเคทจะมาเล่าให้ทุกคนฟังใครอยากรู้นะคะกดหนึ่งเลยนะคะใครอยากรู้กดหนึ่งเลยอ่ะแล้วระหว่างนี้ใครอยากถามครูเคทเกี่ยวกับเบอร์โทรของตัวเองนะคะก็พิมพ์ถามได้เลยถ้าครูเคทเห็นเดี๋ยวครูเคทจะตอบให้นะคะครูเคทขอเวลาทุกคนวันนี้นะคะ ถ้าจบเร็วนะคะก่อนก่อนครึ่งชั่วโมงนะคะเอ่อไม่นานนะคะทุกคนถ้าเรา จบเร็วก็ครึ่งชั่วโมงนะคะก็ประมาณนี้นะคะเวลานี้ก็กำลังดีเนาะ อ่าสวัสดีค่ะน้องแมวสวัสดีคุณต้นนะคะคุณต้น อ่าสวัสดีค่ะคุณชานนท์อ่าวันนี้คุณชานนท์มาฟังด้วยนะคะเดี๋ยวครูเคทจะเล่าถึงเอ่อเมื่อวานนะคะมีคนมาปรึกษาครูเคทเรื่องเบอร์โทรนะคะเขาใช้เบอร์มงคลอยู่แต่ทำไม เบอร์ของเขาถึงไม่ส่งผลนะคะเดี๋ยวครูเคทจะเล่าให้ทุกคนฟังอ่ะเริ่มเริ่มกันเลยไหมอ่ะแปดนาทีแล้วเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะได้เอ่อจบเร็วนะคะวันนี้ครึ่งชั่วโมงนะคะ และใครที่เพิ่งเข้ามานะคะทุกคนฝากแชร์ออกไปด้วยนะคะข้อมูลดีๆแบบนี้เราจะต้องส่งไปให้นะคะคนรู้จักคนที่เรารักนะคะรู้ไปด้วยกันบางคนใช้เบอร์มงคลแล้วไม่ได้ผลเกิดจากอะไรนะคะและที่สุดเลยใครที่เพิ่งเข้ามานะคะอยากถามเรื่องเบอร์โทรนะคะพิมพ์ไว้เลยเดี๋ยวครูเคทจะมาบอกไว้ อ่ะเดี๋ยวครูเคทจะมาดูให้นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน แป๊บนะคะ ทุกคนดูสาย ดูไมค์ครูเคทพันหน้าพันหลัง อ่าคุณจูเหลิงบอกว่าสิบแชร์แล้วค่ะอ่าน้องแพรบอกว่าอยากใช้เบอร์เสริมค่ะครูเคทแนะนำทีค่ะ อ่ะ เดี๋ยวครูเคทขอเล่าถึงลูกค้าท่านนี้ทุกคนฟังก่อนนะคะอย่างที่ครูเคทได้บอกไปเมื่อกี้นะคะใครที่เพิ่งเข้ามาดูอ่ะเดี๋ยวครูเคททวนให้อีกรอบนึงนะคะก็คือเมื่อวานนี้นะคะมีมีลูกค้าท่านนึงต้องเรียกเขาว่าเป็นลูกค้าเลยนะคะ <laughs> มีลูกค้าท่านหนึ่งนะคะเป็นผู้จัดการเครือข่ายนะคะเครือข่าย เครือข่ายมือถือเนี่ยแหละนะคะก็มาปรึกษาครูเคทว่า ทำไมเบอร์โทรของเขาใช้ เขาใช้เบอร์เนี้ยทำไมถึงไม่ดีขึ้นนะคะ ครูเคทครูเคทก็ดูเบอร์ของเขา ก็คือเป็นกลุ่มเบอร์มงคลหมดเลยนะคะทีนี้นะคะครูเคทจะเล่าย้อนไป ให้ทุกคนฟังเออทุกคนเสียงไมค์ชัดไหมเดี๋ยวครูเคทจะได้เล่าทีเดียวเสียงไมค์ชัดไหมช่วยบอกหน่อยนะคะถ้าไม่ชัดยังไงบอกครูเคทด้วยนะเดี๋ยวไม่ได้ยิน อ่ะ ก่อนหน้านั้นเมื่อประมาณหก หก เจ็ด หก เจ็ดประมาณเจ็ดเดือนที่แล้วนะคะเขาทักครูเคทมา ว่าเอ่อ อยากเปลี่ยนเบอร์นะคะคือเมื่อเจ็ดเดือนที่แล้วเขาทักครูเคทมาว่าเขาอยากเปลี่ยนเบอร์ทีนี้นะคะครูเคทดูเบอร์เบอร์โทรของเขาเนี่ย เบอร์โทรเก่าของเขาเนี่ยเป็นกลุ่มเบอร์ที่แบบว่า ทำงานหนักนะคะเป็นกลุ่มตัวเลขที่ทำงานหนักนะคะ ในเบอร์ของเขาอ่ะมันมี สี่เจ็ดศูนย์นะคะครูเคท ให้ความรู้ทุกคนไปด้วยเลยนะคะในเบอร์โทรของเขามีกลุ่มตัวเลขสี่เจ็ดศูนย์นะคะสี่เจ็ดก็คือกลุ่มตัวเลขที่ทำงานทำงานทำงานหนักเลยนะคะเขาก็ใช้เบอร์นี้มาเป็นสิบปีนะคะครูเคทจะบอกทุกคนว่าเขาใช้เบอร์นี้มาเป็นสิบปี ก็ครูเคทก็ดูให้เขาเขาก็บอกว่าเอาเขาใช้มาเป็นสิบปีแล้วก่อนหน้านั้นเขาก็คือคือรู้จักกันนะคะรู้จักกันแล้วเขาก็บอกบ่นกับเราตลอดว่าเขาเหนื่อยเขาเหนื่อยเขางานเขาเยอะเขาเหนื่อยเงินก็ได้น้อยทำงานเงินเดือนก็ได้น้อยแบบนี้นะคะครูเคทก็ดูเบอร์ให้เขามานานแล้วนะคะแต่เขาก็ไม่ยอมเปลี่ยนเขาคือเขาอยากเปลี่ยนแต่ว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันเปลี่ยนเบอร์ไม่ได้มันเป็นเบอร์มันเป็นเบอร์บริษัทที่บริษัทให้เขาใช้นะคะมันเปลี่ยนไม่ได้เขาจะต้องพกหรือถือไว้แบบนั้นครูเคทก็แนะนำเขาว่างั้นก็ต้องใช้เสริมถ้าถ้าเบอร์เดิมเปลี่ยนไม่ได้ถ้าเบอร์ที่บริษัทให้ถือเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่ามันได้โทรฟรีโทรอะไรอย่างเงี้ยในการติดต่อลูกค้านะคะเขาก็เขาก็ไม่ใช้เสริมเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นะคะจนเมื่อเมื่อเจ็ดเดือนที่แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ไหวแล้วกับงานของเขา งานของเขาที่เขาทำอยู่เนี่ยมันมันหนักมากเขาบอกว่าเขาไม่ไหวเขาอยากเปลี่ยนเบอร์นะคะครูเคทก็ อ่ะอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยน ก็เขาเขาก็บอกครูเคทว่าช่วยดูให้หน่อยเขาก็บอกว่าเอออยาก ทำงานน้อยลงอยาก ได้เงินมากขึ้นอยากมีชีวิตที่สุขสบายอยากมีเวลาอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างนี้นะคะคือ เขาเลิกงานห้าโมงเย็นนะคะทุกคนแต่ว่าไม่เคยได้เลิกงานจริงๆเลยนะคะก็จะต้องมีลูกค้าติดต่อเข้ามาอยู่ตลอดเวลาหรือว่าเจอเจ้านายสั่งงานหลังเวลางานอย่างเงี้ย มันไม่ได้พักนะคะ เออ ก็ เขาก็อยากแบบว่าอยากมีเวลาอยู่กับครอบครัวอยากได้เงินมากขึ้นนะคะเขาก็โอเคครูเคท ตกลง หาเบอร์ให้หน่อยครูเคทก็พอเขาบอกครูเคทวันนั้นครูเคทก็โอเคเดี๋ยวพี่หาให้ ครูเคทก็ยุ่งนะคะทุกคน ทุกวันทุกวันในแต่ละวันน่ะครูเคทก็ยุ่งยุ่งยุ่งแล้วครูเคทก็ไม่ได้หาเขาในทันทีนะคะแล้ว หลังจากนั้นประมาณสามวันเขาก็ทักครูเคทมาว่า ครูเคทไม่ต้องแล้วนะเขาได้เบอร์แล้วครูเคทก็อ้าวได้แล้วเหรอพี่กำลังดูให้เลยนะอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกเออไม่เป็นไรเขาได้ละ ครูเคทก็เออโอเคไหนขอดูหน่อยว่าเบอร์อะไรเขาก็ส่งเบอร์มาให้ครูเคทดู ครูเคทก็เห็นแล้วแต่ครูเคทก็ไม่พูดอะไรพอเห็นเบอร์เขาแล้วครูเคทก็เฉยไม่พูดอะไรก็มองดูแล้วมันก็เป็นกลุ่มตัวเลขเบอร์มงคลนะคะแล้วก็ครูเคทก็เฉยไปเลยคือครูความความรู้สึกของครูเคทตอนนั้นคือเขาเปลี่ยนเบอร์ที่ดีขึ้นกว่าเดิมก็ดีแล้วนะคะเพราะเบอร์เบอร์เดิมของเขามันทำงานหนักมากนะคะพอพอเปลี่ยนเป็นเบอร์ใหม่เนี่ยที่เขาไปเลือกซื้อเองมาเนี่ย มันเป็นกลุ่มเบอร์มงคลนะคะ ครูเคทเห็นแล้วก็โอเคครูเคทก็ไม่พูดอะไรก็อืมดีใจที่ที่เขาเขาได้เปลี่ยน นะคะ แล้วครูเคทก็ไม่ได้อะไรเลยครูเคทมีความรู้สึกว่าเออก็ดีแล้วที่เขาได้เปลี่ยนแต่ความรู้สึกของครูเคทคือ เบอร์เนี้ยมันไม่ได้เสริมให้เขาทำงานน้อยลงเลยนะ มันเป็นกลุ่มเบอร์มงคลก็จริงแต่มันไม่ได้เสริมให้เขาทำงานน้อยลงมันไม่ได้มาส่งเสริมให้ ให้เอ่อ เขามีชีวิตที่แบบว่าอยู่กับครอบครัวมากขึ้นมันเป็นเบอร์มงคลก็จริงแต่มันเป็นอีกกลุ่มตัวเลขหนึ่งนะคะเดี๋ยวครูเคทจะมาเฉลย นะคะ อ่ะ ความรู้สึกของครูเคทตอนนั้นอะ คือมันเป็นกลุ่มเบอร์มงคลแต่มันไม่ได้มาเสริมให้เขาทำงานน้อยลงมันไม่ได้มาเสริมในเรื่องเงินหรือเรื่องที่จะทำให้เขาสบายขึ้น นะคะมันเสริมทางด้านไหนเออนะคะ ครูเคทก็ คิดแค่นี้ตอนนั้นมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้เสริมเขาในเรื่องเรื่องเงินเรื่องเรื่องที่เขาจะมีอิสระจากงานเลย ครูเคทก็ คิดไปแค่นั้นแล้วครูเคทก็ไม่ได้อะไรกับเขาอีกเลยนะคะก็ ต่างครูเคทก็ไม่ได้อะไรอีกเลยจนเนี่ยเมื่อวาน เมื่อวานเขาทักมานะคะว่า ครูเคท ดูเบอร์มงคลให้หน่อยสิเบอร์หนึ่ง ครูเคทก็ อ้าว ดูทำไมอ่ะ เขาก็บอกว่า เนี่ยเบอร์ที่ใช้เบอร์ที่แหละเบอร์ที่เพิ่งเปลี่ยนอะเบอร์มงคล ที่เพิ่งเปลี่ยนไปเนี่ย ทำไมหนูรู้สึกว่าหนูเปลี่ยนมาแล้วหนูทำงานเยอะกว่าเดิมนะคะ ครูเคทก็แบบโอ้โหสิ่งที่ฉันคิดไว้มันใช่เลย เขาบอกว่าเขาทำงานเยอะกว่าเดิมคืองานมันมาเยอะมากจนเขาเขาทำไม่ไหวนะคะคือเขาไม่ไหวกับงานแล้วเขาเขาเขา เขามาถึงจุดที่เขาไม่ไหวแล้วจริงๆงานมันเยอะมากนะคะ ครูเคทก็เลยบอกเขาว่า จากที่ครูเคทดูเบอร์ให้เนี่ยเบื้องต้นอ่ะคือเบอร์ที่เขาใช้อ่ะมันไม่ใช่กลุ่มตัวเลข ที่ได้เงินมันไม่ใช่กลุ่มตัวเลขที่ทำให้ทำงานน้อยลงหรือเป็นอิสระจากการทำงานนะคะแต่มันเป็นกลุ่มตัวเลขมงมันเป็นกลุ่มตัวเลขเบอร์มงคลที่มาเสริมให้เขาทำงานเยอะกว่าเดิม นะคะ อืมมันเป็นกลุ่มตัวเลขที่มาเสริมเรื่องงาน ของเขาให้เขาได้ทำงานเยอะกว่าเดิม เออครูเคทบอกเขาแบบนี้เขาก็บอกว่าตกใจเลยนะคะเขาก็เขาก็บอกครูเคทว่าทำไมไม่บอกเขาตั้งแต่วันนั้นครูเคทก็บอกว่า เจ้ครูเคทบอกว่าอะไร <laughs> ครูก็เขาไปซื้อมาแล้วแล้วแล้วจะยังไงซึ่งมันไม่ได้เป็นผลร้ายกับตัวเขานึกออกไหมคะเพียงแต่ว่ามันไม่ได้มาเสริมในเรื่องเรื่องเงินเรื่องเป็นอิสระจากงานให้เขาเท่านั้นเองนะคะครูเคทก็อยากให้เขาลองใช้ดูกับ อยากให้เขาลองใช้ในสิ่งที่เขาเลือกดูนะคะซึ่งมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้มีผลร้ายอะไรเพียงแต่ว่ามันไม่ได้เสริมในสิ่งที่เขาต้องการนะคะเพราะฉะนั้นใครที่จะไปเลือกซื้อเบอร์ด้วยตัวเองนะคะบางทีเราไปดูว่าเป็นเบอร์มงคลเนี่ยแต่มันไม่ได้มาเสริมในสิ่งที่เราต้องการนะคะแล้วเราก็จะบอกว่าเบอร์มงคลไม่เห็นได้ผลทำไมมันไม่ได้ผลกับชีวิตฉันสักทีฉันฉันใช้ฉันใช้มาตั้งนานแล้วทำไมไม่เกิดผลไม่ส่งผลอะไรเลยนะคะอย่าง น้องคนนี้นะคะที่เขาเปลี่ยนเบอร์ไปเจ็ดเดือน เจ็ดเดือนที่ผ่านมานะคะทำให้เขาได้ทำงานหนักมากขึ้นเพราะเบอร์เพราะเบอร์มาเสริมเขาในเรื่องงาน แต่สิ่งที่เขาได้คือเขาได้เลื่อนตำแหน่งนะคะเขาได้เลื่อนตำแหน่งเพราะเบอร์เบอร์มันมาเสริมเรื่องงานเรื่องเรื่องเลื่อนขั้นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเบอร์เขาขึ้นต้นด้วยสี่หนึ่งสี่ห้านะคะทุกคนอ่ะศูนย์เก้าศูนย์นะคะสี่หนึ่งสี่ห้าทุกคนเห็นไหมคะใครที่ศึกษาเรื่องตัวเลขเบอร์มงคลอยู่ นะคะน้องเขาไปเลือกเบอร์มาคือสี่หนึ่งสี่ห้าซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับเงินเลยเบอร์นี้นะคะมันมาเสริมทางด้านงานนะคะทำให้เขาได้ทำงานมากขึ้นนะคะจนงานเข้ามาหาเขาที่คนเดียว แต่สิ่งที่เขาได้ก็คือเขาได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเขามีตำแหน่งมากขึ้นนะคะจากเอ่อที่เขาเป็น เป็นเซลล์ธรรมดานะคะเขาได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการนะคะเงินเดือนเขาก็เพิ่มขึ้นนิดหน่อยแต่ว่าเขาได้ตำแหน่งขึ้นก็คือได้เป็นผู้จัดการแต่สิ่งที่เขาได้รับคือ คำว่าผู้จัดการงานมันเยอะนะคะมันจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ต้องคุมลูกน้องอะไรแบบนี้ด้วยนะคะซึ่งมันทำให้ให้เราแบบ มีความ เหมือนกับ เหนื่อยเรื่องงานมากขึ้นนะคะครูเคทถึงบอกกับทุกคนว่าครูเคทจะถามเสมอว่าเวลาเราอยากเปลี่ยนเบอร์หรือเราต้องการเบอร์มงคลเนี่ยครูเคทจะถามเสมอว่า ทุกคนจะเอาไปเสริมอะไรถ้าถ้าน้องคนนี้บอกว่าเขาต้องการเสริมงานนะคะเขาต้องการเสริมงานโอเคเบอร์เนี้ยได้คือถ้าคุณอยากได้งานงานคุณต้องเยอะนะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะแต่สิ่งที่เขาต้องการคือเขาไม่ได้ต้องการเสริมงานเขาต้องการเงินเขาต้องการอิสระเขาต้องการได้อยู่กับครอบครัวแบบนี้นะคะกลายเป็น ครอบครัวก็ไม่ได้อยู่มันคือมันเลิกงานก็จริงอะทุกคนแต่ว่ามันกลับบ้านมาก็ทำแต่งาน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 อย่างเงี้ยเหมือนกลับมาแล้วกลับบ้านมาก็รับแต่โทรศัพท์แล้วก็ตอบแชทเข้าอีเมลส่งงานอยู่อย่างนี้นะคะ ห้าทุ่มเที่ยงคืนถึงได้นอนแบบนี้ นะคะมันก็แบบว่า ทำให้ เขานะคะได้ได้ได้ทำงานตลอดซึ่งมันมัน งานที่มันไม่ได้เงินอ่ะเออทุกคนมันมันได้ทำงานเพิ่มแต่มันไม่ได้เงินอ่ะคือได้ได้เงินเพิ่มแต่ว่าน้อยนะคะน้อยน้อยกับสิ่งกับเวลาที่เขาเสียไปแบบนี้นะคะ อ่าเพราะฉะนั้นนะคะ เอ่อ ถ้าเราแบบ อย่างที่ครูเคทบอกอะ เราอยากเสริมทางด้านไหน นะคะเอออย่างน้องแพรวแบบนี้นะคะอยากใช้เบอร์เสริมค่ะครูเคทแนะนำทีค่ะเออเราอยากเสริมทางด้านไหนนะคะถ้าถ้าน้องแพรวบอกว่าอยากเสริมทางด้านงานนะคะครูเคทก็จะจัดเบอร์ที่เสริมทางด้านงานให้อะงานต้องมาเยอะอยู่แล้วนะคะงานงานต้องมาเยอะอยู่แล้วอันนี้เราต้องยอมรับนะคะบางที หรือว่าเราไปเลือกเบอร์เองเราเห็นว่าเป็นเบอร์มงคลแบบเนี้ย เราไม่ได้ คืออย่างอย่างของน้องคนนี้นะคะสี่หนึ่งสี่ห้านี่คือมันงานงานตรงๆเลยงานแบบโดดเด่นเรื่องงานเลยนะคะเห็นไหมคะว่าเบอร์เบอร์มงคลตัวแรกนะคะมัน ไม่น่าไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อนะคะแต่มันคือมันเป็นไปได้ไงภายในเจ็ดเดือนเขาทำงานมาเป็นสิบปีนะคะ เจ็ดเดือนนี้เขาได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการเลยอ่ะเออมันไม่น่าเชื่อนะคะซึ่งมันโดดเด่นเรื่องงาน จริงๆนะคะไม่น่าเชื่อว่าเออเบอร์โทรมัน มันสามารถ มาเสริมหรือมาเปลี่ยนชีวิต คนได้ขนาดนี้เลยเหรอนะคะ เออน้องแพรวต้องพิมพ์เบอร์มาครูเคทลืมเบอร์น้องแพรวละ <laughs> อ่า น้องแพรวต้องพิมพ์เบอร์มานะคะ นั่นแหละทุกคนก็น้องคนนี้นะคะ ก็บอกครูเคทว่าทำไมเปลี่ยนเบอร์แล้วมันมีแต่งาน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 เยอะแยะเต็มไปหมดมันไม่ไหวแล้วมันทำไม่ไหวแล้วจะออกแล้วอยากลาออกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ครูเคทก็บอกว่าก็เบอร์มันเสริมเรื่องงานไงนะคะเขาเขาก็แบบว่า บอกบอกครูเคทว่าทำไมถึงไม่บอกเขาเอาแล้วจะให้ครูเคทบอกว่าอะไรเขาไปเปลี่ยนมาแล้ว เขาไปซื้อมาแล้วแบบนี้นะคะ โอ้คุณชานนท์บอกว่าใช้เบอร์มงคลห้าเบอร์เสริมทุกด้านของชีวิตนะคะอ่านี่นะคะของน้องแพรวก็คล้ายๆกันเลยนะคะคล้ายๆกับน้องที่ครูเคทบอกเลยนะคะของน้องแพรวก็จะโดดเด่นเรื่องงานเลยเห็นไหมสี่ห้าสี่แต่ว่าของน้องแพรวเนี่ยจะเด่น อ่ะสี่ห้าสี่จะเด่นเรื่องสติปัญญานะคะจะมีไหวพริบนะคะสี่ห้าสี่แต่ของน้องคนนั้นเขาขึ้นสี่หนึ่งสี่ห้าเห็นไหมสลับกัน ของเขาขึ้นสี่หนึ่งสี่ห้ามันจะโดดเด่นเรื่องงานนะคะแต่ของน้องแพรวสี่ห้าสี่หนึ่งนะคะอันนี้จะโดดเด่นเรื่องสตินะคะจะทำให้เรามีสติมีไหวพริบมีความรอบคอบนะคะ อ่าถ้าน้องแพรวอยากได้เรื่องเงินนะคะ นะคะ ถ้าน้องแพรวอยากได้เรื่องเงินนะคะครูเคทแนะนำ ให้ใช้ เอ่อ หกนะคะเบอร์โทรไม่มีเลขหกต้องมีเลขหกในเบอร์ หกสองหกสามหกหกแบบนี้ก็ได้นะคะเออถ้าใครชอบเที่ยวอย่างเมื่อวานนี้ที่ครูเคทลงไว้ให้นะคะชอบเที่ยวก็ใช้หกหกในเบอร์โทรแบบครูเคทนะคะอยู่ที่ความต้องการของแต่ละคนคืออะไรนะคะ อ่าบางคนไม่ชอบเที่ยวก็ไม่ต้องใช้นะคะใครที่กินเก่งก็ไม่ต้องใช้เลขหกหกนะคะจะทำหรือว่ากินเก่งแล้วก็อ้วนแบบนี้นะคะถ้าใครเป็นคนอ้วนเนี่ยคือหลีกเลี่ยงเลขหกหกให้เขานะคะก็จะทำให้เขาแบบว่ากินเก่งแล้วก็อ้วนหนักกว่าเดิมนะคะเพราะเลขหกหกเนี่ยมันชอบกินชอบเที่ยวนะคะรักความสบายรักอิสระแบบนี้นะคะ อืม อ่าคุณจูเหลิงบอกว่าพรุ่งนี้หวยออกอะไรคะครูเคท <laughs> นั่นแหละทุกคน เวลาเราเปลี่ยนเบอร์เนี่ยครูเคทแนะนำเลยนะดูความต้องการของเราแล้วก็ สำคัญที่สุดเราจะเสียเงินทั้งทีอะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเลือกสิ่งที่เราแบบว่าให้ตรงกับความต้องการของเราไปเลยดีกว่านะคะบางทีเราไปมองว่าโอ้เป็นเบอร์มงคลแล้วใช้ใช้ไปซึ่งเราไปเสียเงิน ไปเสียเงินมาแล้วเนี่ยมันมันไม่มันไม่ส่งผลแล้วเราก็จะบอกกับตัวเองว่าทำไมมันไม่ได้ผลนะคะ โอเคทุกคนไม่มีใครถามอะไรเดี๋ยวครูเคทจะไปแล้วนะคะ อ่าคุณชานนท์ ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งหกห้าสามเก้าหกห้าเน้นหาเงินเก็บเงินโอ้โหเบอร์คุณชานนท์เบอร์คุณชานนท์สวยมากๆเลยนะคะเบอร์นี้สวยมาก ได้ เรื่องเก็บเงินเรื่องเรื่องเรื่องเงินเลยนะคะคุณชานนท์ เบอร์นี้ดีมาก อ่าครูเคทจะไปแล้วนะคะคุณคุณยุดา ถามเบอร์เป็นไงบ้างคะหกหกเก้าหกห้าห้าหนึ่งนะคะเบื้องต้นเบอร์นี้ดีนะคะเบอร์คล้ายๆเบอร์ครูเคทเลยนะคะ <laughs> เบื้องต้นคือดีเลยนะคะต้องดูว่าอ่าเราทำอาชีพอะไรนะคะเราทำอาชีพอะไรแต่ว่าถ้าให้ครูครูเคทมองโดยรวมคือดีนะคะถ้าเกิดค้าขายก็ดีนะคะเราก็อ่ะปิดท้ายด้วยห้าหนึ่งเราก็จะมีแบบว่าความเป็นกันเองความแบบเข้าเข้าหาลูกค้าได้ง่ายลูกค้าเข้าหาเราได้ง่ายนะคะปิดด้วยห้าหนึ่งนะคะ หกหกเก้าก็ชอบแบบว่าชีวิตหลั่นล้านะคะชอบกินชอบเที่ยวเหมือนครูเคทนะคะ <laughs> คือเป็นคนที่ไม่ไม่มีพิษไม่มีภัยไม่ทุกข์ไม่ร้อนอารมณ์สุนทรีอยู่ตลอดเวลานะคะมีความสุขแบบนี้นะคะแล้วก็เงินเข้าแต่ว่ากลุ่มตัวอ่ะมันมีห้าหนึ่งปิดก็ก็ดีนะคะห้าหนึ่งปิดก็ทำให้เรามีพลังในชีวิตด้วยนะคะถ้าไม่มีเลขหนึ่งมาเนี่ยเบอร์นี้จะทำให้เราขี้เกียจด้วยนะคะเพราะเราจะกินแล้วเราก็นอน <laughs> แต่ของคุณคุณยาดาเออคุณยาดานะคะมีเลขหนึ่งมาช่วยนะคะก็เออทำให้เราขยันขึ้นมานิดนึงนะคะ อย่างอย่างเบอร์เพื่อนครูเคทอะเบอร์เขาคล้ายๆคุณยุดาเลยนะคะมีหกเก้าหกห้านะคะหกเก้าหกห้าสี่มีเลขสาม หกเก้าห้าสี่เออมีเลขเนี้ยหกมันจะเลขหกจะเยอะสุดนะคะ หกกับเก้าจะเยอะสุดนะคะเขากินเก่งมากกินจนอ้วนนะคะกินแล้วก็นอน <laughs> กินแล้วก็นอนแต่เขาได้เงินน่ะเออเขาทำงานอยู่ที่บ้านเขาได้เงินแบบนี้นะคะแต่ว่าอ้วนมากเลยนะคะ แล้วก็เหมือนกับประมาณว่าทำงานเสร็จแล้วฉันก็หิวแล้วฉันก็กินกินแล้วฉันก็นอนแล้วฉันก็ลุกขึ้นมาทำงานนิดนึงแล้วฉันก็กินแล้วฉันก็นอนนะคะชีวิตสุขสบายมากๆเลยแต่มันได้เรื่องอ้วนนะคะทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าครูเคทจะมาพูดเรื่องตัวเลขหกหกให้ทุกคนฟังแบบยาวๆอีกไลฟ์หนึ่งเลยนะคะตัวเลขนี้ครูเคทชอบมากๆเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งกลุ่มตัวเลขนะคะที่แบบว่าใครชอบกินชอบเที่ยวนะคะเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันเราจะได้กินช่วยกันกินช่วยกันเที่ยวนะคะเราจะได้เป็นแก๊งเดียวกันเออครูเคทเราชอบกินชอบเที่ยวเหมือนกันเลยนะคะเออเดี๋ยวมาไลฟ์หน้านะคะเดี๋ยวครูเคทจะมา เล่าให้ทุกคนฟังแล้วก็สอนทุกคนถึงตัวเลขหกหกกันดีกว่านะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็แค่นี้กันดีกว่านะคะทุกคน โอเควันนี้แค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูบ๊ายบายค่ะ